Morning ตอนเช้าของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มาขายไข่จริงๆนะมาขายไข่ทุกวันนั่นแหละ เอ่อ ลูกค้าท่านใดแวะผ่านมาทางตลาดชัชวาลคลองเจ็ดนี่เชิญเลยเลยนะคะ ที่ร้านอังคณาไข่สดจ้ะ นี่ค่ะ อังคณาไข่สดสดจากฟาร์มจ้า ไข่ใหม่ๆสั่งใหม่ทุกวันเลยจ้า ไข่ใหม่ๆสดๆจ้า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอ่อจะว่าสวยเหมือนแม่ค้าก็ไม่ใช่ เพราะว่าแม่ค้าแก่แล้ว แต่ไข่ยังสดอยู่ทุกวัน เชิญแวะหาแวะชมได้นะคะ ไข่ใหม่ๆทุกวันเลยจ้า มีคนละครึ่งด้วยจ้า เนี่ยค่ะ ร้านอังคณาไข่สดนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆด้วยนะคะ ไข่สวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ๋อ สดแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ ร้านอังคณาไข่สดจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ